ในฐานะที่ไม่ใช่คนดูซีรีส์เกาหลีนะคะ ขอบอกเลยว่าชอบมาก ตั้งแต่ทำ channel มาเนี่ย เราไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับซีรีส์เกาหลีมาก่อนเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้คือต้องพูดแล้วอะชอบมากจริงๆนะคะ คือปกติเนี่ยดูซีรีส์เกาหลีไม่บ่อยเท่าไหร่นะคะ เลยจะไม่ค่อยรู้ว่าดาราเกาหลีใครเป็นใครสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นรูปนางเอกคนเนี้ยจากเรื่องนี้เนี่ยแหละ ใน ไอ จี ใน Facebook นะคะ ผ่านผ่านตาคนแชร์ต่อๆกันมา เห็นแล้วแบบชอบมาก เบ้าหน้าเขาคือแบบโอ้โห มันสวยอะไรขนาดนี้ เป็นคนที่หน้าตาดึงดูดมากๆเลยอะ แล้วก็เห็นว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยลง Netflix ด้วยนะคะ แล้วก็อ่ะดูสักหน่อย ตอนนี้ดูไปประมาณ สี่ อี พี นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่แล้ว <laughs> ดูเสร็จก็มาทำคลิปเลยนะ ชอบมาก คือไม่รู้ว่าผู้ติดตามใหม่ๆจะรู้หรือเปล่านะ คือเราเคยทำคลิปอยู่นะว่าเราเนี่ยชอบหนังแนวทิมเบอร์ตันมาก แบบ dark fantasy อะไรประมาณนี้ แล้วเรื่องเนี้ยมันมีกลิ่นอายที่เป็นสไตล์แบบนั้นนะคะ นี่แบบโอ้โห ฉันร้องกรี๊ดเลย คือเปิดมาปั๊บ เขามาเป็นการ์ตูน stop motion มาก่อนเลยค่ะ เรานี่แบบเอ้ย น่ารักมาก ชอบมาก เพราะว่าถ้าใครชอบทิมเบอร์ตันเหมือนกันจะรู้เลยว่าแบบ คนนี้คือ Godfather แห่ง stop motion แบบ dark fantasy อะนึกออกมะ แล้วพอเรามาเจอซีรีส์ใช่ไหม เปิดเรื่องมาเป็นแนวนี้เราก็แบบว้าว โอเค น่าสนใจเรื่องนี้ ยิ่งนิทานของนางเอกอะคือแบบบ้า ใช่เลย ลายเส้นทิมเบอร์ตัน แว็บแรกนี่ยังคิดเลยแบบว่า เอ๊ะ ก๊อปไหมนะ แต่ไม่หรอก คือสไตล์เป็นคอนเซปต์ของเขานะคะ จะว่าก๊อปมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะ แล้วตัวนิทานอะคือเราชอบมากเลยอะมันเล่าเรื่องในนิทานได้ดีมาก คือแบบแทนที่เขาจะเล่าแบบเป็น flashback ภาพขาวดำในอดีต เหมือนแบบทุกๆเรื่องที่ผ่านมาใช่ปะแต่เขาเล่าเป็นแบบ ความทรงจำของนางเอกอะเป็นแนวแบบนิทานเป็น fairy tale dark dark ไปเลยอะ create ดีมากอะยิ่งทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยซีรีส์เรื่องเนี้ยน่าสนใจและไม่เหมือนซีรีส์เกาหลีเรื่องที่ผ่านๆมา ซี จี เอยเอฟเฟกต์เอยคือดีเลยอะ คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่แอนมาดูซีรีส์เกาหลีเยอะมากช่วงหนึ่งเลยที่นานมาแล้วนะคะ ช่วงนั้นแบบมันฮิตใหม่ๆเลยอะสมัย Full House ฉายช่องเจ็ดนู่นเลยอะแล้วเราก็ดูต่อต่อมาเรื่อยๆเลยจนมันรู้สึกแบบ มีช่วงหนึ่งที่มันเริ่มรู้สึกแบบขัดใจพล็อตดราม่าน่าสงสารอะคือแบบดูแล้วหงุดหงิดอะทำไมซีรีส์เก่ามันชอบบีบวะบีบบีบบีบเข้าไปบีบบางทีบีบจนไร้เหตุผลอะเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเออ character พระเอกนางเอกมันเริ่มซ้ำๆวนๆกลับมาที่เดิม หลายเรื่องเลย เราก็เออเริ่มถอยห่างจากซีรีส์เกาหลีไปแล้วก็มาสายแบบซีรีส์ฝรั่งแทนนะคะ แต่พอยุคหลังๆอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่ายุคหลังๆไม่ใช่เพิ่งมาตอนนี้นะ สองสาม ปีหลังๆมานี้อ่ะ ซีรีส์เกามันจะมีความแบบหลากหลายมากขึ้นอ่ะ เราเริ่มกลับมาสนใจใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องนี้นะคะ ที่เรามองว่าเออ character ของนางเอกอ่ะ ไม่มีในซีรีส์เกาหลีเรื่องอื่นๆอ่ะ อย่างกับดูแบบ Addams Family อ่ะ นางเอกแบบออกโหดๆแต่ติดตลกด้วยนะ แล้วก็สวยด้วยอ่ะ สวยแบบเย็นๆอ่ะ เหมือนมอร์ทิเซีย เหมือนนะ เหมือนมอร์ทิเซีย character ได้เลยอ่ะ แล้วแบบเอวเล็กๆด้วย โอ้โห ใช่เลยแม่ ว้าว รอบที่สองคือเรารู้สึกว่ามันเท่ตรงที่เหมือนภาพจำพระเอกนางเอกในความเป็นซีรีส์เกาอ่ะ มันสลับ character กันอ่ะ ความสู้ชีวิตอดทนแต่ว่าอบอุ่นอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นภาพจำของนางเอกเกาหลีนะ แต่มันกลับไปอยู่ในตัวของพระเอกอ่ะ แล้วมันดูให้ความรู้สึกว่าโอ๊ยพระเอกตัวเล็กน่ารักอ่อนโยน แล้วแบบมีความขี้อายอะไรอย่างเงี้ย ส่วนความแข็งนอกอ่อนในนึกออกปะแบบข้างนอกดูเข้มๆแต่ข้างในจริงๆแล้วแบบเออมีบาดแผลอะไรเงี้ย มันคือ character cool ๆของพระเอกเกาหลีอะแต่มันมาอยู่ในตัวนางเอกอะแบบมันสลับกันอะโอ๊ยชอบมาก แล้วความเป็นฝ่ายรุกของนางเอก ความเหวี่ยง ความ fierce ของอารมณ์นางเอกนี่แบบถูกใจอะเป็นการ comeback กลับมาดูซีรีส์เกาหลีที่คุ้มค่ามาก มาเจอ character นางเอกแบบเป็นฝ่ายรุกไปตามจีบพระเอกอะไรเงี้ย คือชอบเลยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแฟชั่นในเรื่องนี้ค่ะ คือแค่มองเสื้อผ้าหน้าผมของนางเอกก็คือโอ้ยแม่ปังมาก ดูแล้วโอ้โหมันสวยดุจดั่งงานศิลปะเหลือเกิน ชื่นชมเขามาประมาณ สี่ นาทีกว่านะคะ แต่ยังไม่ได้พูดชื่อเรื่องเลย <laughs> ชื่อเรื่องนะคะ ชื่อว่า It's Okay to Not Be Okay นะคะ ชื่อเกาหลี ไซโคชิบันเพนชานา เคนชานา <laughs> พูดตาม Google Translate นะคะ
사이코지만 괜찮아.
Got me feeling like a psycho psycho อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> พูดถึงว่าแบบเกี่ยวกับไซโคอะไรเงี้ย แล้วแนวซีรีส์อ่ะมันมีเกี่ยวกับโรงพยาบาลจิตเวชใช่ปะมันมีหนังเกาหลีเรื่องหนึ่งนานแล้วอะที่เลนเป็นพระเอกอะเป็นแบบพระเอกนางเอก เป็นคนบ้าอยู่ในโรงพยาบาลบ้าอะไรเงี้ย อารมณ์แบบหลังคาแดงอะทุกคนเคยดูละครเรื่องหลังคาแดงปะ แต่ว่ามันเป็นแบบแนวพระเอกนางเอกเป็นคนบ้าแต่ว่าเป็น comedy ด้วยแบบฟุ้งๆหน่อยอะไรเงี้ย ไม่มีใครเคยดูแน่เลยอะทุกคนมันบอกอายุมากเลยเนอะเหมือนเราแก่เราพูดแต่เรื่องเรื่องเก่าๆอะ อีกส่วนหนึ่งที่ชอบด้วยนะคะ ก็คือแต่ละ อี พี เนี่ยจะมีเรื่องราวของนิทานเข้ามาผสมด้วยนะ อย่าง อี พี แรกเนี่ยก็จะเป็นชื่อนิทานของนางเอกใช่ไหมคะ แล้วใน อี พี อื่นๆเนี่ยก็จะเอานิทานเรื่องต่างๆ เข้ามาเป็น detail ในการเล่าเรื่องด้วยนะคะ อย่างเช่น มีนิทานเรื่องรองเท้าสีแดง เรื่องเขาน้ำเงินนะคะ ซึ่งเขาก็เลือกมาดีนะ เป็นนิทานที่แบบมีความหลอน มีความ dark หน่อยๆ พอเอามาผูกกับปมในเรื่องด้วยแล้วเนี่ย ยิ่งทำให้บรรยากาศดูหลอน ดูมีความแฟนตาซีเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ อันนี้นะคะก็คือความประทับใจหลังจากที่เพิ่งดูไปสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูต่อแล้วนะ จริงๆก่อนหน้านี้ก็ได้ดู Hotel Del Luna นะคะใน Netflix ด้วยเหมือนกัน ก็ชอบนะ ออกแฟนตาซีเหมือนกัน แล้วก็ชุด ไอ ยู คือสวยทุกฉากเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้พูดถึง detail ของฉาก การเล่าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือต้องยกให้ It's Okay นะ ชนะเลิศค่ะ ชอบมากกว่า Hotel Del Luna นะ ซึ่งสารภาพตามตรงว่า Hotel Del Luna เนี่ย ดูเพราะ ไอ ยู อย่างเดียวเลย แต่ว่าไม่อินกับผีในเรื่องเลยอ่ะ ใครเป็นติ่งซีรีส์เก่านะคะ แนะนำแนวแนวแบบสองเรื่องเนี้ยให้หน่อยนะ เผื่อว่าเราอาจจะมีคอนเทนต์รีวิวซีรีส์เกาหลีเพิ่มเข้ามาด้วยก็ได้นะ น่าสนใจดีเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ มันก็ต้องขอตัวไปดูคุณโกมุนยองก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เอ้า ลืมใส่ intro ค่ะ